ห้องเรียนชีวิต
เป็นหลายปี
อุ้ย
อยู่ แต่ลอกเริ่มจะเดี้ยงแล้ว ฟังเสียงลอก
ลูกปืนไปแล้ว
นะ เยอะกันไปเรื่อย
ให้มันวิ่งกัน นั่งพันกอบัวเนี่ย
ทำไมการปล่อยใครสักคนไปจากใจ มันถึงจะทรมานขนาดนี้
ตายแล้ว
ตายมันไปก่อนแล้วก็ดึงไป วิ่งปี๊ดวิ่งปี๊ดอยู่ ได้ พูดอะไร ไม่บอก เขาพูดไปเรื่อยๆบอก นี่ ปลาอะไรไม่รู้
เฮ้ย
ยังอยู่ยังอยู่ ใช่ยังดิ้นอยู่
โอ้ ไม่ได้มั่วเนี่ย
ไม่รู้มันติดกอไปแล้วอ่ะ ไปไปแล้วไปแล้วไปอยู่ไปอยู่
อะไรวะ
นั่นน่ะอยู่ตรงกอกอผักไอ้เนี่ย
กระบัวเนี่ย
ใช่
เอาจับเชือกดึงขึ้นมาเลย
ออกมาแล้วออกมาแล้วออกมาแล้ว
ให้มันหลุดออกมา
เพราะอะไรไม่พ้นกอ
ไอตัวไอตัวเมื่อเช้าที่มันติดแล้วมันแน่นน่าจะไอตัวนี้แหละ
ไป ไปไปเลย
เอา เอาผ้าพันมือไหมดึง
ใครก็ว่าแล้วบอกไม่ได้
รอไหมรอมันออก
เอาเรือไป ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ส่วนมากผมก็ไม่ได้เซียนผมก็ตามเข้ามาเหมือนกัน จริงๆถ้ามันอยู่มันถ้าดึงมันก็หนีออกจากกอได้นะ
อืม โอ้
เฮ้ยช้าง ช้าง
ว่ายน้ำดิพี่ช้าง
ช่วยดิเอาเอาไอ้ถังขยะลง ไม่มีเรือ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ยังไงออกแล้วออกแล้ว
เราหาพ่อพ่อพ่ออยู่ไหน
มาแล้ว มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วมาแล้ว
มาแล้วเหรอเข้าใจว่าหลุดจากกอแล้ว
มาแล้ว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 
โคตรใหญ่เลยตัวเนี้ย
มาแล้ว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  มาแล้วมาแล้วบ้าบ้าอยู่คนเดียวไม่มีใครเคยได้ปลาไอ้ปลาแบบนี้สักที เฮ้ยยังสู้อยู่ยังสู้อยู่ เออ เอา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  ออกจากกอบัวยัง
ออกแล้วเนี่ยอยู่ตรงเนี้ย
เหรอ ออกมาอีกนิดนึงแล้วมันจะพยายามจะกลับเข้าไปกอบัว
เฮ้ยหรือมันมันลากไปนู่นวะ
นี่นะโอ้
นู่นน่ะขาวๆอ่ะ ไปกัน
แต่เมื่อกี้มันในขึ้นอยู่ตรงกอบัวนะตัวมัน
ติดแล้วล่ะอย่างเงี้ย
อืม
การไม่กินเบียร์
เอาช้างมาเปลี่ยนมือดิ
โอ้ก็น่าเบื่อ
ดูดิจะขึ้นไหมเนี่ย เยอะไปเรื่อยๆเยอะไปเรื่อยๆ
โอ้
เอาช้าง
อันนี้ไม่ อันนี้ยังไม่ปล่อยมึงเอาใหม่ก็เหรอ
นี่ไง ไปเอาเรือมา
ใหญ่กว่าเก่า
ช้าง ช้าง
ฮะ
เอาเรือมา
บุพายเป็นที่ไหนโล
เอา
จมกลางก้นบ่อพอดี
เอาผู้หญิงยิงเรือไป ได้ไหม ไอ้นี่บอกพายเรือไม่เป็นเอาผู้หญิงยิงเรือเลย
ไปไหมเปลี่ยนดิเหนื่อยละ
มันก็เหนื่อยเหมือนกันแหละดูตรงนี้ปลาเนี่ย
ไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
รอ
ปลาไม่หลุดว่ะแต่ตะกินน่าจะน่าจะเข้าไอ้เข้าตรง อะไรมันสักอย่าง
มันก็เหนื่อยแล้วนะโอ้ดูทรงอ่ะ
ฮะ
มันก็เหนื่อยแล้วนะ
เนี่ยมันมี
มันไม่วิ่งแล้วอ่ะ
จังหวัดมันจะแช่เลยนะ
แต่ไม่ยอมขึ้นงั้นเถอะ
เป็นข้าวอ่ะพอพอสุกอ่ะ
ไม่ยอมขึ้นไง
เอามาใส่เครื่อง
โคตรใหญ่อะตัวเนี้ย
ถล่มฝูงมันเลยเหรอเนี่ยไอ้โอ๊กวันนี้
อืม ถล่มฝูง
ว่าเมา แต่ร้องยา
มันสับรีบตัวนี้ ปล่อยให้แม่ง
รถเร็ว
ปล่อยให้แม่งวิ่งก่อนเลยอ่ะ
เปิดหน้ารอยมันวิ่งเลย
อืม
ตัวนี้น่าใหญ่กว่าตัวสามตัวนี้อีกนะเนี่ย
ตัวใหญ่กว่า นั่นน่ะมันอยู่ตรงกลางกอบัวเลยนะ
เดี๋ยวมันก็พันกอบัวคอยดูนะ
เห็นป่ะน่ะไอใบใบบัวใบนั้นน่ะ
อืม
ไอ้ใบน้ำตาลน่ะมันวนอยู่ตรงนั้นอะ
เนี่ยนะไปแล้ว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 
อืม
อ่ะ
ไม่มันก็มึงแหละวันเนี้ย
พี่จะล่วงน้ำไหมนะ
มีจะล่วงอ่ะ
ไอ้นี่ใหญ่กว่าไอ้ตัวแรกอีกเนาะไอ้ตัวในถังเนี่ย
ไม่ใหญ่ ตัวแรกอ่ะ
โอ้ยตัวนี้แม่งใหญ่กว่าอีกก็ตามนั้นแหละตายตาย
ปลาปลาบึกวิ่งเอา
บอกแล้วบ่อนี้ปลามันใหญ่เยอะมันไม่ค่อยกินเบ็ด
เออแต่พอมันกินมันกินดีนะเนี่ย
กินเลย ขนมปังไม่ต้องห่วงหรอก บึกสวายเนี่ยไม่ขนมปังโคตรชอบเลย
ตอนแรกคิดว่าได้สว่าง ปล่อยมาเอ้าแม่งหลุด
ต้นไม่มีน้ำแข็งเลยเหรอ ต้น กลัวไม่พันไอ้เนี่ยช้าง กลัวไม่พันปอยเนี่ย
ใช่ต้นบัว
ปลาไม่ฉลาด
พันกออยู่นั่นแหละ
ต้องปล่อยให้มันไหลเข้าไปก่อน
ปล่อยให้มันคลายของมันเองก่อน
นู่น ไปท้ายรถหยิบนู่นชุดชุดกบมาเลย ชุดกบไม่มีชุด
มันไม่หลุดไงเนี่ยถ้ามันหลุดมันก็ไม่ ไม่วิ่งเลยตอนยังวิ่งอยู่
นั่นน่ะ
ไม่
มันอยู่ตรงใบบัวใบนั้นน่ะที่หงายขึ้นมาใบแรกอ่ะ
มันยังวิ่งอยู่อะ
ดูสักพัก มันย่อมอ่ะมันย่อม
ไม่รู้มันพันไอ้สายบัวหรือเปล่า
เออ
ดึงดึงไอ้ลากแบบให้มันสายบัวเหมือนพันสายบัวมันขาด มันเหมือนพันถ้ามันพันสายบัวมันต้อง ไอ้ใบบัวมันต้องยุบลงอ่ะ แต่มันไม่พันนะ มันไม่มีไอ้แรงเฉื่อยที่เอาใบบัวลงเลย
ตกตุ๊บแล้ว
มาแล้วมาแล้ว มาแล้ว สรุปแล้วมันก็ยอมแพ้
ปล่อยมันล้าไป ท้ายป่ะไอ้ท้ายท้าย
ถ่ายอยู่ถ่ายอยู่
อะไรวะ
สรุปแล้วก็ยอมแพ้ตัวเล็กโอ้ยไม่ใช่ตัวใหญ่ตัวตัวเล็กกว่า แต่ถือว่า มาแล้วครับมาแล้วครับ ไอ้โย่ ถล่มฝูงไอ้
ไอ้ยี่แต่แม่งมุดโอ้โหมุดบัว
อืม ติดยังไงทำไมออกมาได้วะ เฮ้ยมันติดแน่นเลยวะเฮ้ย
อืม
ใช้ พี อี รุ่นไหนเนี่ย
เอ็นพี่ ผมไม่ชอบ พี อี เริ่มจาก
ยกหางดิยกหางดิ ยกหางโชว์ดิ ดูเซียนวันนี้หน่อย
แรงแล้วมันอะ แต่แม่งเอาขึ้นไม่ได้หรอ
ตกขึ้นมาเลยบนหญ้า
กลัวแม่งสะบัดอะดิ
ค่อยลากขึ้นมา รถถอยมาเชิญลุ้นครับนี่เป็นไง เรียบร้อย
สวายหรือปลาบึก
บึกวะ
สวาย
บึกวะ
บึกหรือสวายอะ
ปากยังว่าชาติปลาบึก
ถ่ายรูปหน่อย เย้
เฮ้ย
โชว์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 
นี่เป็นไงล่ะทานเบ็ดครับ
หันหน้าให้ดูด้วยโอ้
ไม่ทันแล้วพี่ช้าง โอ้
ปลาบึกไม่ใช่สวาย
ต้องลงไปจับอะ
กิโลวะตัวนี้หกเจ็ดโล
ใส่กระชังใครได้อะใส่ไม่ได้ <laughs> ผูกเชือกนะ
ไม่ต้องใส่แล้ว
โอ้
โอ้โห
พอแล้วมั้ง
ไม่เคยเจอขนาดนี้สักที